5 ข้อที่คนเข้าใจผิดเรื่องหมิ่นประมาทมาฟังกันนะครับ ประการแรกนะครับ ข้อที่1นะฮะ โพสต์รูปอย่างเดียวไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับ อันนี้ทนายเจยืนยันนะครับ ถ้าใครที่ถูกฟ้องมานะฮะไปโพสต์รูปเขานะฮะแล้วถูกฟ้องมาข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ผิดนะฮะเพราะว่าการที่จะผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยนะครับต้องมีการใส่ความด้วยนะครับ แน่นอนว่าการโพสต์รูปเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไม่สบายใจนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าดูว่าตัวเองเนี่ยนะครับมีกรณีพิพาทกันมาแล้วก็เอาไปโพสต์เนี่ยทำให้ตัวเองเนี่ยไม่สบายใจอย่างนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะถูกฟ้องได้นะครับแต่ทีนี้แล้วเนี่ยถ้าไม่มีข้อความที่มันเป็นแคปชั่นเรื่องการใส่ความนะฮะหรือโพสต์เพิ่มเติมเนี่ยนะฮะผมก็บอกเลยว่าไม่ผิดนะครับเพราะอะไรครับเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณเอารูปคนอื่นมาโพสต์มันก็ผิดหมิ่นประมาทหมดสิคุณแกล้งเพื่อนน่ะสมัยเรียนเคยกันไหมเอารูปเพื่อนมาโพสต์หรือแท็กเพื่อนโดยที่เพื่อนยังไม่อนุญาตนะครับอย่างนี้มันก็ผิดสิ ถ้าอันนั้นไม่ผิดแน่นอนครับมันก็ไม่ผิดหมิ่นประมาทนะครับนะผมก็ยืนยันว่ามันไม่ผิดแต่แน่นอนครับ เรื่องละเมิดทางแพ่งเนี่ยนะครับก็ต้องไปว่ากันเรื่องทางแพ่งนะแต่จะเอาคดีอาญามาบีบเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะจะบอกว่าการโพสต์รูปคนอื่นไม่ผิดเลยมันก็ไม่ใช่นะเขายังมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายจากเหตุละเมิดของคุณอยู่นะครับเป็นการละเมิดแต่ทีเนี้ยศาลจะตีความว่ามันเสียหายหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันว่ากล่าวกันทางศาลอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่2แท็กชื่ออย่างเดียวนะครับแต่ไม่มีข้อความหมิ่นประมาทอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ เคยมากันไหมแท็กชื่อเนี่ยบางทีเนี่ยเป็นมีคู่กรณีกันใช่ไหมแท็กชื่อมานะครับ โดยที่ไม่มีข้อความหมิ่นประมาทอะไรเลยแค่แท็กเฉยๆนะฮะอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ผิดคดีอาญาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแต่อย่างใดนะครับอย่าเข้าใจผิดนะฮะเวลามาปรึกษาผมเนี่ยผมก็จะบอกว่ามันฟ้องไม่ได้นะครับในกรณีอย่างนี้นะครับ ข้อที่3โพสต์ข้อความลอยๆจะเอาผิดได้ไหมฐานหมิ่นประมาทต้องแยกก่อนนะครับโพสต์ข้อความลอยๆเนี่ยต้องไปดูข้อความนะครับว่าข้อความนั้นเนี่ยนะฮะมันเป็นคำที่มันเป็นการใส่ความผู้อื่นให้เสียหายเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังหรือไม่นะครับถ้าหากว่ามันมีข้อความหมิ่นประมาทอย่างนี้เนี่ยนะครับแม้แต่จะโพสต์ลอยๆเนี่ยถามว่าจะเอาผิดได้ไหมคำตอบคือเอาผิดได้ครับแต่มันยากครับ ยากในที่นี้คือมันไม่เอ่ยชื่อใครครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เสียหายเขาต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าข้อความนั้นเนี่ยนะครับมันหมายถึงเขานะครับคนมาอ่านแล้วเข้าใจว่าหมายถึงเขานะฮะไอ้ลอยๆแล้วเนี่ยลอยอย่างเดียวเลยเนี่ยนะแต่ว่ามันไม่มีข้อความอะไรระบุชัดบ่งชี้ถึงตัวเองเนี่ยมันก็ฟ้องยากเหมือนกันนะครับ ทางที่ดีส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไอ้คนที่โพสต์ลอยๆเนี่ยมันจะไปตายในคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์มันจะมีการที่จะไปขยายความขยายต่อว่าหมายความว่าใครหมายความว่าถึงใครมีเพื่อนเข้ามาคอมเมนต์ยืนยันข้อเท็จจริงมีตัวย่ออะไรประมาณนี้เนี่ยนะฮะหรือมีข้อความที่มันสามารถบ่งชี้ได้ว่าเป็นใครเนี่ยอย่างเงี้ยอาจจะฟ้องได้นะครับผมประการต่อมา